ผมเอาน้ำแดงนี่ไปไหว้เขาเนาะ
เอาแล้วไป
เอาแล้ว
วันนี้เขียนใส่กระดาษให้
เอามาเอาไว้แจก
ค่ะงวดก่อนนี่เขียนใส่หน้าผาก ย่านจำบ่ได้แห้งอยู่ปานนั่นก็ยังเอาบ่ได้อยู่
นี่ครับ
เอางวดนี้เขียนใส่กระดาษเด้อพี่น้อง
ครับ
ผู้หญิงผมยาวคนเก่าคนเดิม
มาเขียนสามตัวแดงคือเก้าบ่น้องเนี่ย
กับสามตัวแดงเหมือนเดิม
โอ้นี่ละนี่ละมักหมองสามตัวแดงนี่ละ มันจังค่อยคักเนาะน้องเนี่ย
ครับครับ ในลักษณะที่เข้ามาให้มันจะอยู่ในสองตัวนั่นนะครับเขาจะให้มาสามตัวก็คือว่าตัดเลนเอาครับ
เอามาตัดคือน้องนิวน้องนิวสิบอกตลอดว่าต้องตัด
ใช่ครับต้องตัดตลอดเพราะทุกครั้งที่มันเข่าสองตัวครับเขาให้มาสามตัวมันเข่าสองตัวต้องตัดเลนเอาแต่ก็เข่าตรงนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ครับ จะเข่าตรงตลอด ที่ผ่านมาเข่าหกงวดก็เข่าตรงตลอดครับที่เขาให้มาเนาะ แต่ก็เพิ่งมันลดงวดก่อนหน้าที่ผ่านมา ก่อนหน้านู่นเนาะ ว่าเพิ่นไม่ได้มามันก็เลยลดครับที่ว่าผมฝันว่า เห็นรถมอไซค์ทะเบียนมันก็มาเข่างวดนี้ครับ มันเข่าย้อนหลังเนาะ97มาเข่าย้อนหลัง
แต่ว่าเมื่อกี้ถ้าใครที่ฟังน้องนิวเว้านำบ่ได้เบิ่งแต่ตัวเลขน้องนิวก็จะบอกว่า519นั่นให้ระวัง1กับ7เนาะเอาเดี๋ยวเอาสถิติงวดที่ผ่านมาให้เพิ่นเบิ่งนั้นเนี่ยความหมายก็คือว่าน้องนิวว่า9กับ6สิบ่กลับหัวบ่
ใช่ครับ9กับ6จะไม่กลับหัวเนาะของผม
ให้ระวังแค่ตัวไหนนะน้องนิว
7กับ1ครับ ของผมจะเป็น7กับ1ครับที่ว่ามันจะกลับหัว
ที่มันจะสลับให้ที่มันจะเปลี่ยนแม่นบ่
ใช่ครับ
สถิติเก่า
คือเจ็ดเก้าไปเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าน้องนิวปานนั้นแยกให้แค่75
แยกให้แค่75ครับ79ไม่ได้แยก
อาจารย์ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ เขาก็มาย้ำนะว่า ยังมี916อีกเนาะ ก็ยังย้ำตัวเดิม
งวดที่ผ่านมาค่ะ
แต่ว่าก็ให้ไปแค่915กับ916
แต่ว่างวดก่อนเพิ่นก็เขียนใส่หน้าผากให้แดงเที่ยงคืนแล้วยังมาย้ำโค้งสุดท้ายอีกว่าสิล็อก
ครับ เขาบอกล็อกมันจะออกตัวนี้ครับ9 916
โอเคบัดนี้
โอเคแล้ว
ครับ
มาฟังฝันงวดนี้ค่ะน้องนิว
ครับ
เป็นผู้เยี่ยมผู้เก่าบ่ค่ะ
ฝันว่า
ใช่ครับผู้หญิงคนเดิม
ผู้นี้มาน่ะบ่เคยผ่านเลยบ่
ครับไม่เคยพลาด
เอาเราฝันสุฟังแน่เพิ่นมาว่าจังไดงวด
ผมเอาน้ำแดงครับซื้อน้ำแดงไป2ขวดเนาะเอาไปไหว้เพิ่นผมก็ไปไหว้ที่ห้องนะเพราะผมไม่รู้จะไปไหว้ที่ไหนเนาะไปไหว้ที่ห้อง ก็ เรียกเพื่อนปกติเลยบอกว่านี่เด้อเลขที่ให้มานี่มันเข้าเด้อครับเลขมันเข้าเลยว่าอยากให้เพื่อนนำมาบอกอีกครับก็เลยเอาน้ำแดงไปไหว้ ครับ แล้วที่นี่ก็หมาหอนครับ หมาก็หอน แต่รอบนี้หอนหนักเลย
อืม
รอบแรกผมลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำนี่คือว่ายังไม่ฝันนะครับผม
อืม
รอบแรกผมลุกเข้าห้องน้ำพอจะไปนอนรอบสองนั่นแหละฝันเลยครับ เพื่อนมาบอกว่าอยากได้ช้างก็มาครับ
เพิ่นมาบอก
ครับอยากได้ช้างก็มา
อยากได้ช้างกับม้า
ครับ ในความฝัน ผมก็คุยกับเพื่อนนี่แหละครับผมก็บอกว่าเดี๋ยวครับมันยังไม่ทันอันนี้เลยว่ะ เลขมันก็ยังเข่ามันยังไม่ตรงเท่าไหร่เนาะยังไม่เยอะนะครับ ผมก็เลยบอก เดี๋ยวรอให้มันตรงๆก่อนว่ะถึงจะซื้อให้ครับ เพื่อนก็เลยจดให้เลยครับ
อืม
มันก็เลยเอาเมจิกสีแดงเลยละครับเขียนให้เลย
สีแดงอีกคือเก่า
อืม
ครับเมจิกสีแดงปากกาสีแดงครับในความฝัน
อืม
เขียนให้เลยครับ
แต่ว่าวันนี้เขียนใส่กระดาษ
ครับ ก็คือว่าเพื่อนเนี่ยยืนอยู่ไกลมากเลยครับในความฝัน
ค่ะ
คือผมยืนคุยกับเพื่อนเนาะแต่ยืนไกลมาก ครับ
คล้ายๆที่ยืนอยู่บนห้องแล้วก็มองไปที่ต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ที่อยู่หลังห้อง
ครับ
แต่ว่าน้องนิวน่ะคือเอาน้ำแดงไปไหว้เพิ่นอยู่หลังห้องแต่ว่าเอิ้นเอ่ยเพิ่นจังซี่บ่
ครับ ใช่ครับก็เรียกก็บอกเพื่อนครับ ก็อยากให้เพื่อนมาเข้าฝันนี่ครับมันจะได้แนวทางมันจะได้เข้าเนาะ
ค่ะ
ครับ เพื่อนก็เลยมาเขียนให้ เพื่อนก็ทำท่าเขียนนี่แล้วเพื่อนก็โชว์ครับโชว์เลย
อืม
โชว์
เพิ่นก็โชว์ขึ้นเลย
ครับโชว์เลยครับ
ค่ะ
อืม
ตัวหนังสือนี่แดงเลยครับ คือว่ามันอยู่ไกลมากครับตัวเพื่อนเนี่ยแต่ว่าในความฝันตัวเลขมันชัดมาก
อืม อืม
ครับ
ที่แรกนี่แต่เว้าก็ย่านบ่เสีย
ครับ
กลัวไม่เชื่อ มางวดนี้ครั้งนี้เขียนใส่กระดาษให้เบิ่งเลย
เขียนเลยครับ
แม่งบาดนี้ครับสุดยอดเลยพี่น้องเลยบาด
ก็บอกว่าอยากได้ช้างก็มาครับ
อยากได้สร้างก็มาก
ผมก็ว่าเออเดี๋ยวมันยังไม่เท่าไรเนาะมันเข้าแค่สองตัวนะครับ
ครับ
ก็เลยต่อรองก็เปิดเลยให้มันเข้าสามตัวก่อนถึงจะซื้อให้ว่างั้น
อืม
เพราะปกติผมก็ไม่ได้ให้อะไรเพิ่มมากครับ ปกติก็ให้แค่น้ำแดงดอกกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยครับผม ขนมอะไรอย่างเงี้ย เพิ่นบอกว่าอยากได้ช้างก็มาน่าจะเป็นช้างก็มาแบบบริวารอะไรอย่างงี้หรือเปล่าครับ
ตัวแดงๆบ่
เพิ่นก็สิอยากได้บริวารไว้ถ้าขี่ย่ำไปหันมานี่ล่ะวะ
เกียกสีแดงอยู่ไหน
ครับ
เวลาไปเวลาสิมาบอกเลขก็บ่มีพาหนะ
ครับ
ก็สิอยากได้มาได้สร้าง
ครับ
หรือว่าพี่น้อง FC ผู้ใดได้91นำน้องนิวก็ มีใจมีจิตศรัทธาก็ซื้อมาถวายเพิ่นก็ได้เนาะ
โอ้คุณพิมพ์เล่าคอมเมนต์มาว่าเขาขอหน้าเราได้สร้างกลับมาว่าซั่น
ครับ
ขอน้องๆแม่งคล้ายๆมา
อืม
แม่น
ท่วงบ่
ครับ ไม่รู้ว่าเขามาขอหรือมาทวงครับเพราะว่าก็เคยขอเจ๊น้องไปแล้วรอบนึง
เขาขอนานแล้วหน้าว่าซั่น
ครับ
นี่พระเจ้าคอมเมนต์มา
แสดงว่าเราติดตามโดยตรง
สีแดงใส่
อืม
สีแดงนะ
ขอนานแล้วก็ถือกดูอยู่เด้เนาะเลขน้องนิวก็ได้เนาะ
ครับ ก็เลยว่าเขางวดนี้เลยก็จะซื้อให้เพิ่นครับ
วันนี้สามตัวตรงนะครับ
ครับ
วันนี้เพิ่นให้สามตัว
834
แม่นสองตัวก็ต้องให้แล้วล่ะเพราะว่าเพิ่น
เพิ่นขอแตะโดนแล้ว
มาท่วงแล้วเด้
ครับ
แม่น
ให้รถ
เพิ่นให้เพิ่นมาขอแตะโดนแล้ว
ให้เพิ่นรถมากับบ่ตัวใหญ่ก็ได้สร้างกับบ่ตัวใหญ่ก็ได้
ครับ
เป็นครูนึงอะนะ
ขอให้เป็นสร้างกับม้าเนาะ
ครับเอาเป็นช้างมา
อัน
นะครับ
ช้างน้อยก็ได้
เอาจังซี่งวดนี้บ่รู้จักว่าสิไปถวายไส แม่นบ่น้องนิว
ครับ
ถ้าเกิดอยากให้อยากรู้ว่าสิเอาสร้างกับมาไปถวายนี่ งวดนี้เขาแล้วก็มาบอกพร้อมมาย้ำให้พร้อมว่าสิให้ไปถวายอยู่ไสน้องนิวจังสิรู้หม่องแม่นบ่
ครับ
เพราะว่าที่ว่าบ่พานพากันถวายนี่คือยังบ่รู้ว่าสิไปถวายไส
คือบ่รู้
ใช่ครับก็ยังไม่รู้ว่าเพิ่นอยู่ไหนเนาะ
เพราะว่าเช่าห้องอยู่เด้
ครับเช่าห้องอยู่
ได้บ่รู้ว่าสิถวายไสเนาะ
ครับ
อ๋อ
ปกติเพิ่นมาเพิ่นก็เข้ามาจากหลังห้องแต่ไม่รู้ว่าเพิ่นมาจากไหนเนาะ
แม่น
ครับ
ก็ต้องบอกหม่องเนาะโอ้โห
หลังห้องมันเป็นป่าใช่ไหมนิว
ใช่ครับหลังห้องเป็นต้นจำฉาใหญ่ครับ
เออก็สิบ่แม่นอยู่ต้นซ้ำสานั่นบ่
มันก็ข้ามไปบ่ได้มันทีเพิ่น
มันทีเพิ่นว่า
ครับมันเป็นที่ที่เขาครับ
แน่ ซั่นแล้ว
ไปเอา
มันเป็นหัวแม่เจ้
ครับมันเป็นรั้ว
มันจะเป็นบุกรุกได้ถ้าเฮาเข้าไป
เอาเล่าฝันอีกทีนึงเพราะว่าเสียงเบามากว่าได้ยินเสียงน้องเลยว่าสั่นสิเอาจริงๆเลยว่านี่มานี่สั่น
ครับ
สีแดงแม่กีดบ่มีบ่
เอา เล่าอีกทีน้องนิว
ผมเอาน้ำแดงไปไหว้เพิ่นครับเอาน้ำแดงไปไหว้แล้วก็อธิษฐานว่านี่นะแต่แนวทางนี้มันเขานะครับผม
ครับ
เนี่ยปากกาเมจิกสีแดงเจ้าหนู
ที่เขาให้มาเนี่ย ก็คือว่าจะให้เขานำมาเข้าฝันอีกทีครับบอกว่ามาเข้าฝันลูกเด้อว่ะ
ครับ
เอาสามตัวตรงเลยว่างั้น ครับ ทีนี้เพิ่นก็เลยมาจริงๆครับ ทีนี้เพิ่นก็เลยมาบอกในความฝันผมไม่ยืนคุยกับเขาครับ
ครับ
ผมยืนอยู่บนห้องเนาะแล้วเพิ่นก็อยู่ข้างล่าง
ครับ
ก็เลยว่าอยากได้ช่างก็มานะ ผมก็เลยว่ายังไม่ทันได้ให้ดอกว่าแนวทางมันก็ยังไม่เท่าไรนะครับ
ครับ
ผมก็เลยว่างวดนี้ขอสามตัวตรงก่อนถึงจะซื้อให้ครับ เขาก็เลยเขียนให้เลยเอาปากกาเมจิกในความฝันครับปากกาสีแดงเขียนให้เลยเป็นตัวเลขเลยครับ
ครับ
นี่ก็คือกัน
834นะครับ
เด็กก็บ่
แต่เบิ่งตัวเลขเลยเด้อพี่น้องได้ยินชัดป่ะครับ ไม่ติดบ่ได้ครับไม่มีทั้งข้อดีข้อเสียหาลังเทีย
บ่ได้
แต่ว่า
ไม่เบิดแบต เป็นหนังใบก็เลยบ่ติดนะครับซื้อมาอยู่
เป็นหนังคือ
เลือกไว้เฮียนแล้ว ไม่ เอาแนวทางตัวเลข3ตัวตรงแดงจึงคืง
เป็นให้มา834ครับ
834
834
ตัวไหนก็ค่ะ
แดงจึ้งครึ่ง
834ครับ
แดงจึ้งครึ่งเลย
แดงจึงครึ่ง
แดงจึง
ผู้หญิงผมยาวคนเก่า
เลยครับ ครับ
เอามันก็ตรงกับน้องนิวจุดธูปมื้อเช้าตะซั่น
ใช่ครับเลขตัวเลขตรงกัน
84 เจ้าเนี่ย
ก็เทิงตรง
เลขมันตรงกันครับ
ตรงกับเจ้ามาจุดธูปมื้อเช้านี่
รอบที่แล้วก็ตรงครับที่ผมจด915
บ่มื้อเช้านี่นั่นเนาะเลขธูปน้องนิวเฮียงของเกตู่อยู่น่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับตรงกัน
ตรงกันเลยแม่นบ่
ครับ
โอเคนะ
อืม
ได้
เออ
ก็คือว่ามันตรงกันสองงวดแหละครับงวดที่แล้วก็ตรง
834
โอ้ย
ครับ
โอ้น้องนิ้วจุดธูปป่ะน่ะ
ฝันฝันกับธูปมันจะตรงกันเนาะ
ใช่ครับมันก็ถูกตรงกัน
ตรงกันเมื่อตั้ง3 ตัว
โอ้อยู่นี่บ่น้องนิ้วจุดไว้นี่บ่
ครับ
แม่น
นี่สิ
ก็เลยว่าถ้าว่ามันจะใช่ตัวนี้ก็ ลองดูถามปู่ถามย่าดูว่ามันจะใช่ไหมตัวที่เพื่อนให้มาเนี่ยเหมือนรอบที่แล้วก็อย่างนี้แหละครับจุดตรงนี้แหละครับ
แต่ว่า ใช่กับเลข
โอ้834
ครับ
834ตรงกันหมดทั้งสามตัวเลย
ครับ รอบที่แล้วก็915ตรงกัน3ตัวเลย
ฝันแล้วจังจุดบ่น้องนิ้วนี่
ใช่ครับฝันแล้วจังมาจุดเมื่อเช้า
เพิ่นจุดมื้อเช้านี่แหมจุดหลังข่อยแหม
ลืมบ่ลืมเว้าเรื่องธูปถูกต้อง
ครับลืมครับ
อืมบังเอิญบ่บาดนี่
เออ
คู่นี้นะครับทูบนี่นะครับพี่น้องทูบ
ตรงกับ
ตรงกันครับ
เจ้าเลย
ครับ
ข่อยก็เพิ่งรู้จักตัวเลขเขาฝันได้นี่
เบอร์โทร 834คู่นี้เลยนะครับ
งวดที่แล้วก็ตรงเนาะ915เนาะ
อืม
เอาไปเบิ่งน้องนิ้วว่า
วันนี้เดือนเลขธูปกับอันสองงวดแล้วเนาะ
ครับ2งวด
หรือว่าพี่น้อง FC ผู้ใดสิจังใดก็จังให้เพิ่นนั่นพิจารณา
ก็คือแบบ ครับ
ก็คว้างเบิ่งอีกคลิปอันฟันธงแม่นบ่น้องนิว
ใช่ครับเดี๋ยวรอดูอีกว่าเพื่อนจะมาบอกยังไงครับอาจจะมาเพิ่มหรือว่าอาจจะมีแค่นี้เ
เอาเบอร์นี้ก็ได้เจ๊
อื
พราะปกติเ
ม
063
พื่อนก็ให้ไม่เยอะนะครับผมให้มาหางสองหางแค่นั้นครับ
214บ่เบอร์เจ้า
เอา น้องนิวบอกจักบาทก็ได้
095 214
ให้น้องนิวบอกเบอร์นำนะครับผม
บอกเบอร์ให้เพิ่นจักบาทแหน่
บอกเพราะว่างวดบางนึงมีคนว่าอยาก
อ่า
ให้ค่าขนมน้องจะให้โอนไปทางไหนก็เลยเอาเบอร์โทรน้องให้ดีกว่าเพราะว่ามีคนเห็นในคอมเมนต์เยอะ
อ๋อ ครับ
เอาบอกเบอร์โทรเลยน้องนิว
095ครับ
ค่ะ
095
214
214
214
8975ครับ
8975
897เพราะว่าบางคนเพิ่นก็ถือน้ำโยเพิ่นก็
จักสิโทรมาใส่
อ่ะ
เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นเห็นคลิป
มี FC ช้างกลับมาบ้านซื้อสร้างกลับมาพี่น้อง
เออ พี่น้องก็เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ
ครับแคปหน้าจอเลยนะครับ
แต่ว่ามันก็น่าสงสัยอยู่ว่าตรงกันหมดทั้งสามตัวเลขฝันกับเลขไอ้
แม่นอีหลี
แปลกบ่บาดนี่
นี่
คืองวดก่อนเลยสังเกตเบิ่งเด้องวดก่อน
แดงจึง
เนาะ
งวดก่อนก็ตรงเหมือนกันครับ
เขียนใส่หน้าผากเนาะน้องนิวเนาะ
ครับตรงเหมือนกัน
เขียนใส่หน้าผากแดงจึ้งครึ่งจังซี่เลยแต่
มาจุดธูปกับตรงกันงวดนี้ก็เขียนใส่กระดาษให้แบบนี้เลยบ่
ครับเขาชูอย่างเงี้ยเขาชูสูงเลยครับ
อ๋อ
ชูขึ้นเหนือหัวเลย
ค่ะ834นะคะ
ตัดเลนเอาพี่น้อง
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
ตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะ ผู้หญิงผมยาวตามให้โศกน้องนิ้ว
นี่มาย่ามใดบ่พลาดเนาะ
ตาม แม่นตามปกปักรักษาไปไสกับเพิ่นก็สิตามอยู่ตลอด
ตัดเล่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ 834 83 84 34 เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ตัดเอานะคะ 834
จ้ะ หรือว่าผู้ใดอยากจะซอยน้องนิ้วซื้อสร้างซื้อมาก็จังค่อยโทรมาหาเล่าตามเบอร์โทรเพิ่นโชว์เด้อพี่น้องเด้อ
83 84 34
เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ